อาจารย์เคยเห็นพญานาคด้วยตาเนื้อ
เราก็อยากจะเห็นลูกไฟบั้งไฟพญานาคจองที่ริมแม่น้ำโขงเลยนะแล้วก็จัดนางรำเป็นลำบวงสรวงอลังการเลยนะแล้วเราก็รอนั่งรอเก้าอี้นั่งรอดูบั้งไฟไม่เห็นทุ่มก็ไม่มี2 ทุ่มก็ไม่เห็น3 ทุ่ม4 ทุ่มไม่มีผมพาทัวร์ไปอ่ะคุณเอตั้ง5 บัสอ่ะแล้วเขาจ่ายเงินไปกับทัวร์ผมอ่ะแล้วพอเขาไม่เห็นบั้งไฟอ่ะแล้วผมหน้าแหกไหมผมก็หยิบเอาธูปกำมือหนึ่งท่านพญานาคราชในแม่น้ำโขง ตามที่ปรากฏบั้งไฟพญานาคราชไม่มีอยู่จริงจากนี้ขาดกันปักชุบ ปักบนริมแม่น้ำโขงเลย
ลงน้ำเลยนะครับริมแม่น้ำเลย
ใช่ ไม่ได้บอกมาให้ปรากฏนะจากนี้ท่านไม่มีอยู่จริงหลอกลวงปักเลย แขนใจไม่รู้จะทำยังไงปรากฏว่าเมื่อปักเสร็จเงยหน้าจะเดินขึ้นไปขึ้นรถแล้วกลับมา
ครับ
ในแม่น้ำโขงที่ปรากฏตรงหน้า ปรากฏว่าเป็นงูใหญ่ตัวเท่าต้นตาลมีประมาณสัก 200-300 ตัวเหมือนดำเมืองเหมือนกับงูเลื้อยในตะข้องเลื้อยไปให้น้ำไม่คลักเลยมันตรงต่อหน้าน้ำคลักเลยนะดำแล้วก็ ปรากฏมีบางตัวหงอนสีเขียวหงอนสีแดงคือไม่ใช่เป็นหน้าพญานาคแบบนี้นะเป็นหัวทู่ๆปากมี แล้วมีหัวมีติ่งติ่งขึ้นมาที่หัวเป็นหงอนนะแล้วก็มีเหมือนกับเสียงก้องในหูว่าเราไม่ใช่สิ่งที่มาแสดงให้เห็นนึกอยากจะเห็นก็เห็น นึกอยากจะให้ปรากฏก็ปรากฏ โอ้โหเรารู้สึกเลยว่าเออจริงเนาะ
อาจารย์เห็นกับตา
เห็นกับตาเห็นกับตาเลย